เอ้ย
ทำอะไรคะบอส
เกงมันยาวเนี่ยฮะ เมียซื้อมาผิดไซส์
อ๋อ
เออเดือน
ค่ะ
นวัดจะไม่ถึงอีกเหรอ
เออเห็นบอกว่าออกมาจากบ้านแต่ตี 5นะคะบอส แต่ว่าเดือนไม่รู้ทำไมยังไม่
ตี 5แล้วเหรอ
ตี 5
หมึกหมดหรือไงเนี่ยฮะพิมพ์ไม่ชัดเลยเอกสาร
เออเหรอคะบอส ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดือนไปปริ้นให้ใหม่ก็ได้ค่ะ อ่ะนวัด
เออมาก็ดีแล้วเห็นเดือนบอกว่าออกจากบ้านตี 5นี่บ่าย 3กว่าแล้วเพิ่งมาถึงเหรอ
อ๋อคือผมปั่นจักรยานมาครับบอส
คุณก็มีรถขับทำไมปั่นจักรยานทำไม
อ๋อคือตอนนี้ผมว่าจะเลิกใช้รถเลิกใช้ แท็กซี่ผมว่าจะมาใช้ชีวิตแบบ slow life คือการปั่นจักรยาน มันเป็นวิถีชีวิตแบบ slow life ของเทรนด์ตอนนี้ครับบอส
อ๋อไอ้ที่มีคนแค่ทั้ง7อะนะ
เออบอสคะ นั่นมัน Snow White ค่ะ อันนี้ slow life ค่ะ
อ๋อเหรอ
แบบการทำชีวิตให้ช้าลงอะค่ะบอส ตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสเลยนะคะบอส
จริงๆคุณมีรถคุณก็น่าจะขับรถมา
คือต้องบอกบอสตรงๆว่ามันไม่ใช่วิถีชีวิตแบบ slow life ครับการใช้ชีวิตแบบ slow life เนี่ยมันจะได้เข้าถึงธรรมชาติมากขึ้น ชีวิตจะช้าลงเราจะได้ซึมซับคนรอบข้างเราจะได้ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้เยอะขึ้นครับบอส ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเนี่ยเราไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรติดตัวมาเลยอะแต่ถ้าสมมติว่าผมปั่นจักรยานมาเนี่ยผมไม่ได้มาตามท้องถนน
นั่นเหรอ อืม
ผมก็จะปั่นแบบเลาะคันนาดูธรรมชาติมาได้สูดกลิ่นไอธรรมชาติ
เออ <laughs> เออบอสคะไหนๆก็มาแล้วค่ะ ทำงานดีกว่าค่ะบอส เนอะนวัดเนอะทำงานดีกว่า
ดีดีดีเออนวัด
ค่ะ
ครับบอส
ลืมไปงานที่ผมสั่งเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วนะ
งานที่บอสสั่งบอสสั่งผมตรงไหนครับ
อ๋อผมสั่งทางเมลไง
อ๋อสั่งทางอีเมล
อ่า
อ๋อต้องเรียนบอสตรงๆตรงนี้ว่าผมเนี่ยหยุดเรื่องกระแสออนไลน์ทั้งหมดกลับมาใช้ชีวิตแบบ slow life เราไม่ต้องไปพึ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ต้องไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเราไม่ต้องไปอยู่กับหน้าจอมือถือเราจะได้สัมผัสกับคนรอบข้างเราจะได้รู้ว่าคนที่ต้องการจะพูดคุยกับเราโดยตรงโดยการสื่อสารอย่างเงี้ย มันจะชัดเจนขึ้นกว่าการมานั่งจ้องที่หน้าจอมือถือบอส
นี่ผมสั่งงานคุณไปแสดงว่าคุณก็ทำงานผมไม่เสร็จ
คือยังผมยังไม่ได้ดูอีเมลบอสครับคือเอางั้นบอสสั่งมาใหม่ก็ได้วันนี้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวงานนี้ไปทำ10 ชิ้น ขอจันหน้านะ
ผมว่าบอสปฏิเสธเข้าไปเลยดีกว่าครับบอส
ว่าเสร็จจะบ้าเหรอ เขาสั่งงานมาก็ต้องทำ
คือ10ชิ้นใน1สัปดาห์เนี่ยผมไม่สามารถทำได้ครับบอสคือมันเร่งรีบเกินไปฮะ
นวัดเมื่อก่อนก็ทันไม่ใช่หรอ
ใช่เมื่อก่อนมันทันแต่เมื่อก่อนเราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบแบบเราลองมาใช้ชีวิตแบบ slow life ดูผมอยากจะให้บอสสั่งงานผมสัก ปีละ1ชิ้นพอครับบอส
อ่ะโอเคแม่คุณเดือนเดี๋ยววันนี้ผมจะได้สรุปเงินเดือนให้คุณเลยนะ
ค่ะ
คุณเดือนนี่ผมเพิ่มให้เป็น 10% นะ
yes ขอบคุณค่ะบอส
โอเค ส่วนนวัด ให้คุณแค่ 1% แล้วกันนะ
ทำไมบอส
เพราะมันแบบเป็นเงินเดือนแบบ slow life ไงแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรนะนวัดอย่าเศร้านะ
ไม่เป็นไรเดือน
ทำไม
คือ 1% มันผมว่ามันไม่พอครับบอส ผมว่าบอส ลดผมไปเลยดีกว่า 10% คือลดเงินเดือนผมไปเลยเพราะว่าเงินเดือนผมเนี่ยผมพักหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขึ้นเร็วเกินไปคือมันไม่ slow life อะบอส มันเร็วจนที่ผมตั้งตัวไม่ติดว่าเอ๊ะแล้วผมจะเอาเงินไปใช้อะไรหมดเพราะว่าผมก็ไม่ได้นั่งรถประจำทางผมไม่ได้ใช้รถยนต์อีกหน่อยผมอาจจะต้องเดินมาทำงานบอสคือมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินอะไรเยอะแยะ ผมว่าลดผมไปอีก
ใช่
10%
อีกหน่อยผมก็คงจะไม่ได้เห็นหน้าคุณแล้ว
บอสพูดจริงเหรอฮะผมสามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้โดยที่แบบว่ามาเดือนละครั้งหรือให้บอสเห็นหน้าครึ่งปีครั้งนี้ผมทำได้ใช่ไหมบอส
ก็แล้วแต่นะ
ผมว่าบอสเริ่มเข้าใจวิถีชีวิตแบบ slow life เดือน
Slow life
ทำงานทำงาน
เออแล้วแต่แกนะนวัด